สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อมอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวต้อมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง บ่าวต้อมสิไปสับหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวต้อมก็มาทำงานครับ มาทำงานก็มีถุงพาย มีอันนี้แหละครับ มีดพร้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้อมสิพาไปสับหน่อไม้ครับ ขึ้นปาล์มแล้วพู้น รถทุกปาล์มจอดอยู่พู้นเนาะพี่น้องเนาะ ไป พาพี่น้องมา พี่น้องมา ไปนำกัน ไปย่างไปทางพู้นก่อน ไปพู้นล่ะ ไปเบิ่งหน่อไม้ เบิ่งหน่อไม้ บ่าวต้อมสิพามาอันนี้ มาสับไปแกง ใส่ยานาง อันนี้แซ่บๆ ยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน มีหน่อไม้บ่ โอ้ย มีอยู่พี่น้อง มีหน่อไม้อยู่ครับ หน่อไม้ก็กอบักใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ กอบักใหญ่ครับ มีหลายหน่ออยู่ตัวนี้ โอ้ ปาดโถ มีหลายหน่อ มีหน่อยาวๆ นำพี่น้อง เบิ่ง หน่อไม้ก็ยาวๆ ยาวๆ สั้นๆ ห้วย มันกินได้บ่น้อนี่ ยาวๆ ส่ำนี่วะ โอ้ ก็สิกินได้คือกันล่ะเนาะ เอาตัวยาวๆ นี่ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ตัวยาวๆ นี่ส่ำนี่ก็กินได้ เดี๋ยวบ่าวต้อมตัดออกก่อนครับ ตัดออกก่อน โอ้ย ไอ้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นั่น หามปักมือแล้วครับ เอ้ย ตัวนี้ฟันได้ปะ บ่าวต้อมก็มีมีดน้อยมาอยู่ครับ ตัดเอาครับ กล้องมาเบิ่งใกล้ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเบิ่ง หน่อไม้เป็นจั่งใดนี่ กินได้บ่ พอกินได้บ่ บ่าวต้อมว่ากินได้อยู่นะ เอาหม่องอ่อนๆ มันเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนๆ ส่ำนี้ครับ นี่ ได้แล้วครับ หน่อไม้ หน่อไม้ยาว เอายาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตัวสั้นก็สิเอาคือกันล่ะครับ แต่ว่าเอาตัวยาวก่อน ตัวยาวอันหนึ่ง นี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ครับ หน่อไม้ โอ้ สิเป็นหน่อสั้นครับตัวนี้ เสียมก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เสียมก็บ่มี ก็ได้มีดน้อย ได้มีดพกครับ มีดพกตัดเอา มีดขอก็เอามาอยู่ครับ แต่ว่ามันสับบ่ได้เนาะ เอามีดพกสับเอาครับ จักหน่อ ได้สองหน่อแล้วพี่น้อง นี่ อีกครับ สามหน่อแล้วครับ สามหน่อแล้ว ตัวนี้หน่อใหญ่ครับ หน่อยาว หน่อยาวเอาบ่ได้ครับ อ้อมมาเบิ่งทางใหม่ก่อน อ้อมมาเบิ่งทางใหม่อีกก่อนเนาะพี่น้อง มีบ่ อุ้ย มีครับ มี มี มาพี้ มาพี้ ตามบ่าวต้อมมาครับ ตามบ่าวต้อมมา มาพี่น้องมา มาเบิ่งครับ นี่ มีงามๆเลยครับ นี่ นี่บ่าวต้อมก็สิอุปกรณ์สับหน่อไม้ครับ มีดบ่าวต้อม นี่ ก็สับพอได้อยู่เนาะครับ มีดน้อยๆ ได้แล้ว ได้สี่หน่อแล้วครับ มาหาเบิ่งทางพี้อีกก่อนครับ ทางพี้ก็มีแต่หน่อยาวครับพี่น้อง หน่อยาวก็บ่ต้องเอาดอกเนาะพี่น้องเนาะ ได้สี่หน่อ เอาไปแกงแซ่บๆ เฮ็ดเมนูเด็ดๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเขาครับ ไป หยับออกไปพุ้นหาหมู่มันครับ เอาไปใส่ถุงพาย ใส่ถุงพายบ่าวต้อม เฮ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อี แต่หน่องามๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่หน่องามๆ มื้อนี้บ่าวต้อมก็มาไฮ่มาสวนครับ มาได้อันหน่อไม้ไปแกงสู่พี่สู่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ เอา มีดนี่ก็เก็บก่อน เก็บไว้ก่อน ไปครับพี่น้อง เอาไปไว้รถครับ เรียบร้อยครับ ฝากติดตามบ่าวต้อมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามเบิดสู่คู่สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนเนาะ มื้อนี้บ่าวต้อมก็สิลาพี่น้องไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ